การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองที่ดี มีระเบียบวินัย พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ โรงเรียนบ้านพุกชัด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตสอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวม สิบสอง คน บริหารงานโดย นางสาวกนิกาใจหาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุกชัด โรงเรียนบ้านพุกชัด ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบทั้งสี่ด้าน สู่การปฏิบัติภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ โดยทรงมุ่งเน้นให้การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ด้านประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำมีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองดี ผ่านการบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยให้นักเรียนเน้นลงมือปฏิบัติจริง เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับนักเรียน และพัฒนาให้นักเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ คือเรียนดีมีความสุข หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง นักเรียนโรงเรียนบ้านพุกชัดได้รับการปลูกฝังให้มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผ่านกิจกรรมในห้องเรียน และกิจกรรมหน้าเสาธง การเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญของชาติ วันสำคัญทางศาสนา และพระมหากษัตริย์ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ฝึกฝนและสร้างจิตใจที่บริสุทธิ์ ตลอดจนเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมไทย มีน้ำใจไมตรี หวังดีและคอยช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อน รู้จักการแบ่งปันให้แก่ผู้อื่น สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนบ้านพุกชัด รู้จักแยกแยะ สิ่งผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี เพื่อเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงานคุณธรรม กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาต้านภัยยาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นต้น เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นคนดีของสังคม มีจิตสาธารณะ ดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อน ครูและผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชนอย่างสร้างสรรค์ สาม มีงานทำ มีอาชีพ นักเรียนโรงเรียนบ้านพุกชัด ได้รับการส่งเสริมด้านอาชีพ ผ่านกิจกรรมการให้ความรู้ การฝึกฝน กิจกรรมโครงการตามหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานด้านอาชีพให้แก่ผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนสู้งาน รักงาน มีความอดทน ทำงานสำเร็จ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สี่ เป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านพุกชัด ส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี มีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรับผิดชอบ ต่องานของตนและส่วนรวม ช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก รับผิดชอบต่อการกระทำของตน มีความรับผิดชอบต่อชุมชน เช่น ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์วัด สถานที่สำคัญต่างๆของชุมชน และภายในโรงเรียนให้มีความสะอาดเรียบร้อย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเป็นการสร้างวินัยและความรับผิดชอบให้แก่นักเรียน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนอีกด้วย ทั้งหมดนี้ โรงเรียนบ้านพุกชัดได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดี มีงานทำ มีสติในการใช้ชีวิต ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม รู้จักผิดชอบชั่วดี และเพื่อให้ทุกคนได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีคุณภาพต่อไป
จิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำ